สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับทริปสัญจรบ่าวจรคนเมืองลุงกับรายการเกษตรเกรด เอ นะครับ และวันนี้ผมสัญจรนะครับมาอยู่ที่อำเภอหนองกี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และวันนี้ได้รับโอกาสดีมากๆเลยนะครับ มาอยู่ที่แปลงอ้อยนะครับ หรือไร่อ้อยนะครับของพี่ตู่นะครับ เดี๋ยวให้พี่ตู่บอกนิดนึงว่าไร่อ้อยตรงนี้นะครับพี่ตู่ทำทั้งหมดประมาณกี่ไร่ให้พี่ตู่เล่านิดนึง
สองประมาณ ประมาณสองร้อยไร่ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ ประมาณสองร้อยไร่นะคะ เพราะว่าปลูกแบบ แบบครอบครัวนะคะทำแบบระบบครอบครัว
อืม อืมครับผม
ก็ใช้แรงงานอยู่ประมาณคนงานประมาณสิบคน แล้วครอบครัวอีกสี่คนเป็นสิบสี่คน
อืม อืมครับผมแล้วก่อนหน้านี้พี่ตู่ทำอ้อยมาทั้งหมดและทั้งชีวิตเนี่ยทำอาชีพปลูกอ้อยมาแล้วประมาณกี่ปีครับ
ค่ะ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อสิบกว่าปี
ค่ะ
นะครับผลผลิตก่อนหน้านี้ของพี่ตู่เป็นไงบ้าง
ก็ถามว่า ผลผลิตก่อนหน้านี้ ก็ดีค่ะ แต่ต้นทุนมันสูง
อืมครับผม
อ่าต้นทุนมันสูง
อืมครับ
ทีนี้เข้ามาปีนี้ก็มีพี่ พี่
พี่สนั่น
พี่สนั่นเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แกก็เป็นเป็นญาติเนาะค่ะเนาะมาเล่น
จ้ะเป็นญาติจ้ะ
มาเล่นด้วยกันมามีอะไรก็มาคุยกันอะไรกันแกก็เลยบอกว่าเออไอตัวเอ้ยแกลองมาใช้ยาตัวนี้สิว่ะ
โฟร์ทีตัวนี้
โฟทีตัวนี้สิว่ะ
โฟที
ครับผม
บางทีมันอาจจะดีนะว่ามันลดต้นทุนดีได้ว่ะอุ้ยพี่ซองไอ้เล็กนิดเดียวนี่นะ
อ่า
ว่า
อ่า
ซองเล็กนิดเดียวนี่นะว่ะ
เออ
เออไอ้เล็กๆนี่แหละแกลองใช้สิว่าถังหนึ่งยี่สิบลิตรแกใช้ช้อนเล็กๆโอ้ยเล็กนิดเดียวนี่นะพี่ไม่ใช่ซองหนึ่งมันจะถังหนึ่งนี่ว่าอย่างนี้คุยกัน
อ่า อ่าครับ
เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นแกลองไปใช้ดูซิว่า
ครับ
พอใช้ครั้งแรกเนาะค่ะเนาะซองหนึ่งเราใช้ก็ไม่กล้าความไม่กล้านี่คือ คือไม่กล้าว่า เอ๊ะมันจะดีหรือไม่ดีใช่ไหม
อืมครับผมครับ
แล้วก็ลองใช้ดู
อืม
ซองหนึ่งใช้ได้สามสิบเอ็ดไร่ครั้งแรก
โอ้
หมดซองเลยนะคะ
ซองหนึ่งใช้ได้สามสิบเอ็ดไร่
ค่ะซอง ค่ะ
อืมครับผม
สามสิบเอ็ดไร่ลอง
ครับผม
ลองลองพอถึงวันที่ ลองจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าครั้งแรก
อืมครับ
พอถึงวันที่ห้าวันที่หกเราก็จะมามาทดมาทดลองฉีดรอบสอง
อืมครับ
ค่ะทดลองฉีดรอบสองทีนี้พอพอฉีดรอบสองเสร็จ อืมมันสิมันดีๆนี่มา จะลองอีกเจ็ดวัน
อืมครับ
อีกเจ็ดวันก็พาคนงานพอมันโตแล้วเนาะฉีดตั้งแต่เล็กๆ
ครับ
พอมันโตแล้วก็เลยไปหาคนงานว่าเอ๊ะฉีดคนเดียวคงไม่ไหวแน่
อืมครับ
อืม
ก็ไปหาคนงานผู้ชายมา
ฉีดรอบที่สอง
รอบที่สองค่ะ
อ่ารอบที่สองพี่ตู่ใช้เวลาฉีดกี่วัน
วันเดียวเลยค่ะ เช้าเดียว
อ๋อวันเดียวไม่กี่วันครั้งครับรอบที่สอง
อ๋อ รอบที่สองเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวันครั้ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าฉีดรอบที่สาม
สิบห้าวันค่ะ
สิบห้าวันแสดงว่าในพื้นที่อ้อยตรงเนี้ยทั้งหมดพี่ตู่ฉีดแค่สามครั้งเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับผม ฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ตู่พาไปดูนิดนึงดีกว่า ระหว่างพื้นที่ฝั่งนู้นไม่ได้ฉีดถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่
และพื้นที่ฝั่งนี้ทั้งหมด รู้สึกว่าพี่ตู่ทำไร่อ้อยทั้งหมดตอนเนี้ยที่พี่ตู่บอกผมตอนแรกกี่ไร่นะครับ
ร้อยไร่ค่ะ
ร้อยกว่าไร่
แต่เพิ่งทดสอบไปสามสิบเอ็ดไร่
อืมนะครับ พี่ตู่ทำไร่อ้อยทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
เกือบสองร้อยไร่ แต่วันนี้พี่ตู่เอา โฟร์ที มาทดสอบอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าไร่นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ในส่วนที่พี่ตู่ได้ใช้ โฟร์ที นะครับ แค่ สาม ครั้ง กับในส่วนที่พี่ตู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่ได้ใช้ โฟร์ที เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างนะครับ ว่าไร่อ้อยระหว่างไม่ได้ใช้ โฟร์ที กับใช้ โฟร์ที ต่างกันแบบเหลือเชื่อขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ตู่พาไปดูนิดนึงครับ
ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จะยังฝั่งนี้ยังไม่ได้ทดลองนะคะ
โอ
ฝั่งนี้ยัง้ไม่ได้ทดลองฉีดค่ะ อันนี้เป็นอ้อยต่อต่อสอง
โอ้ อืมครับผม
อันนี้เป็นอ้อยต่อสองไม่ได้
ก็คือ ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ ทั้งหมด
นะครับ
ค่ะ
ฝั่งนี้ทั้งหมดทั้งอ่าวทั้งแปลงเลยนะครับ
ไม่
ยังไม่ฉีด โฟร์ที หรือไม่ได้ใช้ โฟร์ที
ค่ะ ยังไม่ได้ใช้
นะครับ เลยเห็นสภาพอ้อยความสมบูรณ์มันประมาณนี้
ค่ะ
นะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่ตู่พาไปดูที่พี่ตู่ใช้สามครั้ง
ฝั่งนี้ค่ะใช้
อ่ะสามครั้ง
ความแตกต่าง
อืม
ถามว่าแตกต่างไหม แตกต่างค่ะ เพราะว่า ไอ้หน่อที่คิดว่าถ้าเป็นอ้อยยอดเนี่ย มันจะขึ้นที่ต้นเดียวนะคะอย่างนี้ต้นเดียว
อืมครับ
แต่นี้ไม่ใช่ค่ะ เขาจะขึ้นของเขามาเรื่อยๆค่ะ
มีแต่กอ
อืม
เขาจะขึ้นของเขามาเรื่อยๆ
มีแต่กอ
ค่ะ
อืม แสดงว่ามันแตกเป็นกอใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปกติมัน
โอ
ทีนี้
จะเป็นต้นเดียว
้
มันจะเป็นต้นเดียว
มันมันจะมีปกติ
ขึ้นต้น
ต้น
มันจะมี
เดียวอย่างเดียว
เดียวขึ้น
ต้นเดียว
อ้อย
ต้นเดียว
อืม
ครั้งแรกนะจะขึ้นต้นเดียว
ค่ะ
แต่
แต่
ขึ้น
ใช้โฟ
นี่แตก
ต้นเดียว
ทีแล้วมันขึ้นเยอะ
ทีนี้ สิ่งที่
โอ้ใหญ่จริง
ฉันดีใจประทับใจอีกอย่างหนึ่งหนอนกอค่ะ